จากคลิปที่แล้วนะครับผมรถ Camry นะครับผู้หญิงขับแฟนมาครับให้มาเช็คช่วงล่างคันนี้ CX-3 เหมือนกันเป๊ะเลยแสนกว่าโลนะครับผมตั้งความหวังว่าว่ารถผู้หญิงเนี่ยช่วงล่างต้องดี ซึ่งจริงๆเนี่ยจากที่ดูไปนะครับโดยรวมถือว่าโอเคหมดเลยนะจนกระทั่งมาดูแล้วก็เจอว่าผ้าเบรกคู่หน้าครับมันเริ่มบางละผมก็แนะนำว่าควรจะต้องเปลี่ยนละหรืออย่างน้อยใช้อีกสัก สองสาม เดือนอาจจะต้องเปลี่ยนละก่อนเข้าหน้าฝนไม่งั้นเนี่ยอันตรายมากๆนะครับส่วนเรื่องของช่วงล่างนะครับผมตัวโช้คเขาเซ็ตมาค่อนข้างแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีบางอย่างที่มันสึกหรอไปที่เห็นได้ชัดเลยนะครับจะมีสองตัวนะครับก็คือตัวแรกครับยางหุ้มลูกหมากกันโคลงเนี่ยมันฉีกละทั้งสองฝั่งเลยนะครับจริงๆมันยังใช้การได้แต่ว่าถ้ายางหุ้มมันฉีกปุ๊บเนี่ยฝุ่นเฟินอะไรเข้าไปเนี่ยก็มันก็จะเสียเร็วแน่นอนแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับคือยางหุ้มบูชปีกนกนะครับขาดละยางมันเปื่อยอยู่ละตามสภาพการใช้งานนะครับนี่เปื่อยติดนิ้วเลยดำเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยฝุ่นเข้าไปเมื่อไหร่อนาคตพังอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้มันยังใช้ได้อยู่ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้มันยังใช้ได้อยู่แต่ว่าใช้ได้ในระยะหนึ่งนะครับผมซึ่งแน่นอนอนาคตยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับก็เลยแนะนำลูกค้าไว้สอง choice คือจะเปลี่ยนตอนนี้เลยก็ได้หรือว่าจะรอสัก สองสาม เดือนให้เข้าช่วงก่อนหน้าฝนแล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้เหมือนกันค่าแรงหลักร้อยอยู่แล้วนะฮะแค่นี้ง่ายๆนะครับเนี่ยครับเช็คง่ายๆแบบนี้ก็เข้าไปที่ Auto Aid ได้นะครับค่าใช้จ่ายไม่แพงนะครับผมว่างๆก็แวะมาดูช่วงล่างกันได้ครับ